สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แพทก็มีคลิปวิดีโอ unbox มาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้มันไม่ใช่ unbox แบบครั้งก่อนๆที่เคยทำนะคะไม่ใช่การรวมแบบว่าเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับทุกอย่างในคลิปเดียวแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยแพทไปช้อปปิ้งเครื่องประดับนะคะเป็นต่างหูมาแยกต่างหากเลยนะคะวันนี้ก็เลยจะมา unbox เครื่องประดับเนี่ยมา unbox ต่างหูให้ทุกคนดูกันนะคะว่าการซื้อต่างหูราคาแบบสิบบาทยี่สิบบาทจากใน ช้อปปี้เนี่ยมันจะรอดหรือว่ามันจะร่วงนะคะซึ่งสำหรับสิ่งที่แพทได้มานะคะก็คือไปสั่งมาจากใน ช้อปปี้ เองเลยคลิปนี้คือแบบไม่ได้มีใครส่งมาให้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะซึ่งสั่งตุ้มหูมาประมาณสิบกว่าเกือบยี่สิบคู่นะเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะวันนี้ก็แบบหูโล่งๆเดี๋ยวจะมาลองให้ดูกันเลยว่าแบบเฮ้ยต่างหูราคาแบบถูกๆสั่งมาจากจีนอันนี้คือส่งมาจากจีนทั้งคู่เลยนะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนอันนี้คือแพทสั่งมาจาก ช้อปปี้ สองร้านใช่ไหมแต่ว่าพอดูที่อยู่แล้วแบบเฮ้ยมันส่งมาจากที่เดียวกันแล้วมันก็แบบทำแพ็กเกจให้ไม่เหมือนกันนะเฮ้ยไม่เคยสังเกตเลยอะคือสั่งมาจากสองร้านแต่ว่าเดี๋ยวจะแปะร้านไว้ให้นะคะว่าร้านอะไรบ้างแต่ว่านั่นแหละเขาส่งมาจากที่เดียวกันแล้วก็ที่อยู่เดียวกันเป๊ะเลยน่าจะเป็นแบบว่าคนเดียวขายหลายร้านอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันที่เป็นถุงกันก่อนเลยนะคะสำหรับอันที่เป็นถุงเนี่ยแพทสั่งมาทั้งหมดเจ็ดคู่ด้วยกันนะคะสำหรับแพ็คนี้นะเดี๋ยวมาเปิดกันนะเปิดออกมาด้านในนะคะเขาก็จะเป็นถุงแบบว่าเป็นบับเบิ้ลนะคะทำมาอย่างดีอยู่เหมือนกันนะนี่เฮ้ยแพ็คมาแต่ละอันก็คือใส่ถุงซิปลงซิปล็อกมานะคะนี่นะคะคือตุ้มหูทั้งเจ็ดคู่ที่แพทได้มาจากร้านนี้นะคะเดี๋ยวจะลองให้ดูทีละคู่เลยนะว่าแต่ละคู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วแพทจะแปะราคาไว้ให้อีกทีนะคะว่าคู่ไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะคะมาเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะคะคู่แรกแพทสั่งมาเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะเป็นดอกไม้สีฟ้าๆน่ารักมากๆนะคะสำหรับคู่นี้นะคะแพทซื้อมาในราคาสามสิบเอ็ดบาทเท่านั้นทุกคนคือแบบเฮ้ยหน้าตาดูดีนะคะเดี๋ยวลองใส่ดูว่าจะดูเหมือนสามสิบเอ็ดบาทหรือว่าจะดูเหมือนสามร้อยบาทหรือ สามพัน บาท คลิปนี้เดี๋ยวแพทจะขยับกล้องมาใกล้นิดนึงนะคะทุกคนก็จะเห็นหน้าใหญ่ๆของแพททั้งคลิปนะคะจะได้เห็นตุ้มหูกันชัดๆเนาะนี่นะคะลองแล้วน่ารักอยู่นะมันจะเป็นแบบว่าสีฟ้าๆอ่อนๆแล้วก็มีแบบแซมๆสีเงินด้วยนะคะแพทรู้สึกว่ามันก็น่าจะใส่กับเสื้อผ้าได้หลากหลายนะคะเน้นไปทางโทนฟ้าอะไรอย่างนี้นี่มันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะถือว่าโอเคนะแล้วคู่นี้ก็อาจจะแบบเออไม่ได้ดูแบบดีมากแต่ก็ดูดูแพงกว่าสามสิบเอ็ดบาทอยู่นะคู่ที่สองนะคะอันนี้ตอนที่ซื้อเนี่ยเขามีการโปรโมทเป็นหน้า ไอ ยู ด้วยนะคะคนนี้คือ ไอ ยู ใช่ไหมน่าจะใช่นะซึ่งคู่นี้ซื้อมาในราคายี่สิบบาทเท่านั้นทุกคนมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะดำๆทองๆนะคือแพทว่าเขาทำค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยคือเหมือนแบบพอแกะออกมาจากถุงใช่ไหมเขาก็จะมีตัวหุ้มก้านเอาไว้นะคือแบบเออมันดูไม่ยี่สิบบาทเท่าไหร่นี่อันนี้คือสวยมากทุกคนยี่สิบบาทบ้าไปแล้วคืออันเนี้ยทุกคนในถุงเขาแถมแป้นมาแบบ สี่อันเลยคือมีอันสำรองถึงสองอันเลยนะคะคือยี่สิบบาทยังได้แป้นสำรองอีกเหรอนี่แป้นเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นแป้นตุ้มหูปกติเดี๋ยวลองใส่ทุกคนคือแพนว่าอันนี้มันแอบใส่ยากนิดนึงคือถามว่าสวยไหมมันสวยนะเนี่ยอ่ะผมบังอีกอ่ะเนี่ยมันก็สวยนะแต่คือตรงเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันควรจะไปอยู่แบบข้างหลังหูแต่ว่ามันมันไม่ยอมไปอะทุกคนคือแบบเออมันแอบแอบใส่ยากนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าเขาดีไซน์มาแบบมันเล็กเกินไปอะเออ โดยรวมก็คือตรงเนี้ยมันเล็กเกินไปที่จะแบบยัดเข้าไปในหูได้คือจริงๆแล้วมันควรจะไปอยู่หลังหูหรือเปล่าเออนั่นแหละอันนี้ก็คือไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะคะในเรื่องของการใส่แต่ว่าเออถ้าพูดถึงในเรื่องของดีไซน์ต่างๆก็คือสวยอะคู่ต่อไปนะคะถูกลงกว่าเดิมอีกนะคะสำหรับคู่นี้สิบเก้าบาทเท่านั้นทุกคนแล้วคือแบบหน้าตาดูดีมากตุ้มหูที่หน้าตาดีอะทุกคนมันดูแบบใส่ได้หลายๆงานแล้วก็ดูดูแพงดูดีมากๆนะคะแป้นก็เป็นแป้นแบบว่ามีพลาสติกคลุมด้วยนะคะไม่กิ๊กกอกเลยนะ นี่นะคะทุกคนคู่นี้คือสวยอะคือเลิศเลยนะนี่มันจะเป็นมุกมุกแบบนี้นะคะเป็นมุกแล้วก็เป็นอะไหล่สีทองนะซึ่งมันใส่ได้แบบทุกวันนะทุกชุดจริงๆอย่างชุดวันนี้ที่แพทใส่มันจะเป็นสีแบบเบจเบจอันนี้ก็แบบก็คือเข้าก็คือได้อะมาถึงคู่ถัดไปนะคะสำหรับคู่นี้มันก็จะเป็นแนวแบบว่ามุกมุกเลื้อยๆใดๆนะคะซึ่งสำหรับคู่นี้ราคายี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะนี่เดี๋ยวจะให้ดูข้างในเขาก็จะมาในถุงซิปล็อกนะคะเป็นมุกลายดอกไม้นะคะแล้วก็เป็นอะไหล่สีทองนั่นเองนะคะเหมือนเขาเอาไว้ใส่แบบว่าให้มันแบบเลื้อยอย่างนี้ นี่นะคะทุกคนแล้วก็ใส่แล้วเราก็หมุนให้น้องเขาแบบเออเลื้อยได้ได้เอ้ยน่ารักอันนี้คือน่ารักมากคือมันมีความแบบดีไซน์เก๋กรุบอ่ะยี่สิบเอ็ดบาทเองอ่ะเออมันมีความเก๋หรือว่าใครอยากให้มันแบบห้อยๆก็คือแบบหมุนได้ตามใจชอบนะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเออมันไม่ค่อยแนบหูนิดนึงนะคะมันอาจจะแบบว่าดูแบบเปิดเปิดออกมาแต่ว่าความยี่สิบเอ็ดบาทอะทุกคนแค่นี้ก็คือสวยแล้วคือแบบเออมันก็เก๋ดีนะคะก็น่ารักมากๆนะคะสำหรับคู่นี้ก็ยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะคือเอาจริงๆก็ไม่คิดว่าแบบเออตุ้มหูที่มันราคาถูกขนาดนี้มันจะหน้าตาดีได้ขนาดเนี้ยเวลาที่แพทซื้อตุ้มหูปกติคือแพทจะไปซื้อตามร้านอะไรอย่างเงี้ยตามสยามอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสามคู่ร้อยหรืออะไรเงี้ยคือจะไม่ซื้อตุ้มหูแพงเพราะว่าซื้อเยอะนั่นเองนะคะแล้วก็เปลี่ยนบ่อยนะแต่ว่าคือดีไซน์มันมีให้เลือกแบบเออไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แบบบางอย่างมันก็ไม่ถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออแพทว่าร้านจีนใน ช้อปปี้ คือแบบหลากหลายมากมีตั้งแต่แนวคิ้วแนวแบบว่าอะไหล่ทองอะไหล่เงินคือแบบว่าสวยงามได้ทุกสถานการณ์มากก็คือจริงๆถ้าเทียบราคาก็คือถูกกว่าถูกกว่าร้านแบบว่าร้านที่เราไปซื้อแบบสามคู่ร้อยคืออันเนี้ยสามคู่ร้อยมันจะตกอยู่ที่คู่ละประมาณสามสิบกว่าบาทอันนี้คือแบบสิบกว่ายี่สิบบาทสำหรับคู่ถัดไปนะคะเป็นคู่นี้เลยนะคะซึ่งสำหรับคู่นี้ราคาอยู่ที่สิบเจ็ดบาทคือแบบยิ่งยิ่งเปิดยิ่งถูกนะอันนี้มันจะเป็นแนวแบบว่ามินิมอลเกาหลีนิดๆนะคะที่ผ่านมามันจะเป็นแนวแบบว่าทองทองมุกมุกหน่อยแต่ว่าอันนี้มันจะมาแบบว่า style มินิมอลนะคะซึ่งตอนซื้อคือชอบมากเลยนะอันเนี้ยคือน่ารักมากคู่ นน่ารักมาก คือมันแบบว่ามินิมอลอะทุกคนดูดิมันมีความแบบเออสีแบบ earth tone ต่างๆ แต่ว่าถ้าดูข้างหลังก็คือคุณภาพแบบตามราคานะ แต่ว่าปกติเราใส่เราก็ดูข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าก็คือน่ารักแล้ว คือสวยแล้วนะ นี่นะคะทุกคนคู่นี้น่ารักมาก คือมันดูแบบว่าได้หลายงาน everyday ก็ได้นะนี่ ให้ดูใกล้ๆชัดๆ คือมันเป็นแบบว่า earth tone ทองทองกลมๆ น่ารักอะ่ะ คือแบบตามุตามิสุดๆอะคู่เนี้ย คู่นี้เชียร์เลยนะ ถ้าใครจะไปซื้อตามคือแบบน่ารักมากๆนะคะ ในส่วนของคู่ถัดไปนะคะ คู่นี้มาแบบเป็นวงๆห่วงๆทุกคนทำไมแบบเออยิ่งดูยิ่งถูกนะอันนี้ สิบหก บาท คือแบบบ้าไปแล้วคู่นี้นะคะ สิบหก บาทมันสวยนะ มันเป็นแบบว่าสีทองอร่ามมากๆ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูกัน คือตื่นเต้นนะ คือปกติซื้อตุ้มหูแบบ ยี่สิบ บาทก็ว่าถูกแล้วอะอันนี้คือแบบ สิบ บาท สิบหก บาท สิบเจ็ด บาท อะไรเงี้ย เฮ้ยทุกคนมันดูคุณภาพดีมาก อันนี้คือมันเป็นห่วงนะคะ แล้วก็มีตัวลงตัวล็อก คือแบบเฮ้ยดูดีอะเดี๋ยวลองใส่ แต่ว่าเจอความแบบว่าความความถูกแล้ว เพราะว่ามันมันมันฝืดมากเลยนะคะ ตัวล็อกปกติแบบเราดันปึ๊กมันจะแบบว่าเด้งเป็นสปริงใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบมันฝืดอะเออมันต้องแบบว่าใช้ความรุนแรงนิดนึงนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคนคือแบบเอ้ยใส่แล้วก็ดูดีดูแพง คือแบบเฮ้ยสวยงามอะทุกคน สิบหก บาทนะคะสำหรับคู่นี้ นี่คือแบบเอ้ยมันเป็นห่วงที่แบบไม่เล็กไม่ใหญ่ใส่แล้วกำลังแบบพอดีเลยนะ มาถึงคู่สุดท้ายของร้านแรกกันบ้างนะคะ คือบอกเลยว่ายิ่งเปิดยิ่งถูกจริงๆ คู่สุดท้ายนี้ราคาอยู่ที่ สิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนมันจะเป็นสีทองทองแบบนี้นะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูจากภายนอกรู้สึกว่าอันนี้จะดูดูแบบว่าหน้าตาไม่ค่อยไม่ค่อยตรงปกที่สุดนะ คือน้องดูแบบเป็นสีทองที่ทองอร่ามเกินไป มันไม่ทองแบบว่าทองน่ารักอะแกะออกมาก็เจอกับน้องนะคะทุกคน ซึ่งแพทรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นอันแรกที่รู้สึกว่าเออไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าในรูปอะมันเป็นแบบมุกที่ติดกันนะเออแต่อันนี้มันห่างๆแล้วมันดูแบบแปลกๆนิดนึงนะคะ ส่วนสีทองของเจ้าตัวอะไรอะคือมันเป็นทองที่แบบทองทองอะมันแบบว่าไม่ไม่ไม่ใช่ทองแทงอะเออ แล้วประเด็นคือใส่ยังไงก่อน เดี๋ยวจะลองให้ดูนะเผื่อว่าแบบเออใส่ออกมาแล้วมันสวย แต่ว่าตอนเนี้ยคือแกะไม่ออก ใส่ไม่เป็นอะอ๋อน้องต้องง้างอะทุกคน แล้วแบบมันดูง้างแล้วมันจะหักอะ เอาเป็นว่าคู่นี้ไม่ลองแล้วกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันไม่สวยแล้วมันไม่ตรงปกนะคะ สิบสี่ บาทก็จะได้ประมาณนี้นะ เออ มันก็จะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง มาต่อกันที่กล่องที่สองกันบ้างนะคะ ซึ่งซื้อคนละร้านแต่ว่าส่งมาจากที่เดียวกันเป๊ะๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง รู้สึกว่าร้านนี้จะซื้อเยอะกว่านะ เปิดออกมาด้านในนะคะ เขาก็มีแบบว่าถุงซ้อนกล่องมาให้อีกครั้งหนึ่งไม่รู้เพราะอะไร แล้วก็มีแถมยางมัดผมมาให้อันนึงด้วยนะ เปิดออกมาด้านในนะคะ ก็เจอกับน้องตุ้มหูเยอะเลยนะคะสำหรับร้านนี้แพทจะซื้อแนวแบบว่าน่ารักน่ารักขึ้นมานิดนึงนะคะ เหมือนร้านเมื่อกี้เราจะเน้นแบบว่าสีทองทอง สีแบบว่า มินิมอลมินิมอลเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือมีความแบบว่าดีไซน์น่ารักขึ้นมานิดนึงคือมีเจ็ดคู่นะคะสำหรับร้านนี้มาเริ่มกันที่อันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับอันแรกเนี่ยเขามาเป็นเซตนะคะเขามีหลายอันมากๆนะคะอันนี้ราคาแพงขึ้นจากอันอื่นๆนิดนึงนะคะอันนี้ราคาสี่สิบสามบาทนะคะเพราะว่าเขามีหลายอันนะคะนี่คือแบบสามารถสลับกันเลือกได้ว่าจะใส่อันไหนอะไรยังไงนะคะก็หน้าตาน่ารักเดี๋ยวลองใส่ให้ดูอันหนึ่งเนาะ นี่นะคะลองใส่ให้ดูเป็นสีเขียวคือแบบแพทว่ามันก็น่ารักดีนะมันแบบสามารถ match ได้กับชุดแบบว่ามินิมอลมินิมอลแล้วก็แบบเออเข้ากับความเล็บพาสเทลต่างๆด้วยนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี้ยคือให้ดูใกล้ขึ้นนิดนึงคือมันจะเป็นลายแบบว่าเหมือนหินอ่อนอะเออมันก็น่ารักดีนะคะแล้วก็ match ได้แบบเออหลายลุคแล้วก็จากที่เขาให้มาแบบว่าหลายอันเนี่ยเราก็สามารถ mix and match เองได้ว่าเราอยากคู่กับอันไหนอะไรยังไงมีเพชรมีเออ marble สีอื่นด้วยนะคะคู่ถัดไปนะคะนี้เป็นน้องไอติมนะคะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ยี่สิบสองบาทนะคะนี่จะเป็นไอติมสีทองทองขาวๆมีเพชรด้วยนะคะนี่นะคะให้ดูกันใกล้ๆนะคะก็จะเป็นสีขาวซึ่งสีขาวเขาว่ามันไม่ใช่สีขาวแบบทึบๆธรรมดานะมันเป็นลายหินอ่อนนะทุกคนคือแบบล้ำอลังมากยี่สิบสองบาท นี่นะคะน่ารักอันนี้น่ารักมากมันเป็น style แบบว่าเออ cute ๆอ่ะอันถัดไปนะคะนี้เป็น style แบบมินิมอลเกาหลีนะคะซึ่งราคาสูงขึ้นมานิดนึงเอองงเหมือนกันทำไมซื้อสี่สิบบาทนะคะอันนี้จะเป็นสีแบบสีม่วงๆนะคะเพราะว่าแพทยังไม่มีตุ้มหูสีม่วงเลยนะคะอันนี้ก็เลยเป็นตุ้มหูสีม่วงอันแรกนะคะทุกคนนี้มันน่ารักมากเลยอะคือแพทว่าแพทเข้าใจว่าทำไมมันแพงนะเพราะว่ามันดูแบบว่ามันดูแบบ detail เยอะแล้วก็ดูคุณภาพค่อนข้างโอเคนะถ้าเทียบกับอันอื่นมันดูแบบว่ามันดูแข็งแรงกว่าสรุปวันนี้แบบว่าลองเสร็จหูแหกก็คือแบบว่ารูใหญ่มากเพราะว่าใส่ตุ้มหูเป็นสิบสิบคู่โอ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอะคือมันเป็นแบบสีม่วงเข้มม่วงอ่อนห้อยๆตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนี่ยเฮ้ยน่ารักนะคะแต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะสี่สิบบาทแต่ก็โดยรวมคือแบบน่ารักมากๆแล้วก็ดูดูดีดูแพงด้วยนะแพทว่าใส่แล้วมันดูแบบก็หลักร้อยอยู่นะคู่ถัดไปนะคะสำหรับคู่นี้มันจะเป็นแนวแบบว่าเพชรเม็ดใหญ่ๆนะอันนี้ก็น่ารักมากๆนะคะราคาอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้ยี่สิบเอ็ดบาทได้เพชรเม็ดใหญ่มากนี่นะคะเปิดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะคือแบบน่ารักนะแพทว่ามันแบบคิ้วๆแล้วก็เป็นแนวที่เขากำลังฮิตๆกันนะคะเป็นแนวที่แบบว่าตุ้มหูอยู่หลังหูเดี๋ยวจะใส่ให้ดูเผื่อใครแบบว่านึกภาพไม่ออกนี่นะคะพอแกะออกมามันจะแยกเป็นสามส่วนใช่ป่ะมีแป้นมีแบบอันนี้ไว้หลังหูแล้วก็มีข้างหน้าหูแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันแอบดูแบบว่าเป็นเงินที่แบบไม่สว่างอ่ะมันเป็นเงินที่แบบว่ามีความดำๆนิดนึงนะคะก็ตามราคาแบบว่ายี่สิบเอ็ดบาทนะแต่ก็ดูดีนะคะถ้าไม่สังเกตก็ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นี่นะคะทุกคนเอ้ยสวยอยู่เด้อ คือใส่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีความแบบเออเพชรหนึ่งเม็ดข้างหน้าแล้วที่เหลือมาจากข้างหลังหูนะคะ เออมันก็น่ารักดีแบบเก๋มากเลยนี่น่าจะเหมาะกับแบบสาวแบบสาวเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย เออมันมีความเก๋ในตัวนะคะ คือเฮ้ยโดยรวมก็ผ่านนะ แต่ว่าติดตรงที่แบบว่าเออเงินมันไม่ค่อยสว่างนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคนะยี่สิบบาท ในส่วนของคู่ถัดไปนะคะ นี้จะเป็นมุกที่มาทำเป็นลายดอกไม้นะคะราคายี่สิบบาทนะคะทุกคนนี้ก็ยี่สิบบาทจุกๆคือแบบสมัยก่อนมันจะชอบมีแบบว่าเสียงเล่าอ้างว่าแบบเออซื้อของจากประเทศจีนแล้วมันจะแบบไม่สวยไม่ดีไม่ตรงปก แต่คือหลังๆแพนรู้สึกว่าประเทศจีนเขาทำแบบทุกอย่างออกมาได้ดีมาก แล้วก็ถูกมากเกินราคาสุดๆอะแต่ละอย่างทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าคือใช้ของจีนหลายอันแล้วรู้สึกเออก็ถูกจริงแล้วก็ดีจริงอะอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นก็น่ารักอีกแล้วเนี่ยเป็นลายดอกไม้มุกๆนะคะ แต่แพนว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าไซส์มันเล็กลงมาอีกนิดมันน่าจะแบบเออน่ารัก แต่ว่านั่นแหละค่ะยี่สิบบาทก็ถือว่าสวยมากแล้ว <laughs> คู่ถัดไปนะคะอันนี้ก็จะมาแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนวินเทจวินเทจนิดๆนะคะสำหรับคู่นี้ราคาอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทนะคะใดก็คือเจอว่าน้องเขาแบบเบี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นปะว่าก้านมันแบบก้านมันหักอะแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะหักกลับลงมาได้อุ้ยก้านมันหักไปหักมาได้ทุกคนนะทุกคนนี่น่ารักมากคือมันดูแบบ ผู้หญิงพูดน้อยเรียบร้อยน่ารักอะเออน่ารักสุดอะไรสุดนะคะมันก็ดูแบบวินเทจดูแบบเรียบๆง่ายๆดีนะคะใส่กับเดรสสีขาวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า style ผู้หญิงเรียบร้อยก็คือรอดสุดๆเอออันนี้น่ารักมากชอบมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับคู่นี้บอกเลยว่าน่ารักมากๆนี่ทุกคนเห็นไหมว่ามันน่ารักจริงสำหรับคู่นี้นะคะราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าบาททุกคนคือน่ารักมากเหมือนเซเลอร์มูนเลยนี่ทุกคนน่ารักมากชอบอันนี้ชอบคือมันดูแบบว่าเอ้ยเทพนิยายต่างๆอ่ะเออเป็นหัวใจนะคะมีสีชมพูแล้วก็มีแบบว่ามุกมุกไม่ใช่มุกมุกสิเหมือนเป็นแก้วอ่ะแก้วที่เป็นพลาสติกอะนะเออน่ารักมากคู่นี้ชอบมากก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox ในส่วนของตุ้มหูน่ารักน่ารักหลายๆคู่นะคะแต่ว่าแพทก็สั่งเป็นที่เก็บตุ้มหูอันนี้ซื้อมาประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะใน ช้อปปี้ เหมือนกันเดี๋ยวจะทิ้งร้านไว้ให้นะคะก็เฮ้ยหน้าตาดีนะนี่นะคะมันจะเป็นแบบว่าช่องๆแบบนี้แล้วด้านในมันโบแบบว่าเหมือนเป็นกำมะหยี่นะคะซึ่งหน้าตาดูดีมากๆสำหรับร้านนี้แพทเห็นว่าเขามีเลือกให้ให้เลือกแบบว่าหลายแบบมากนะว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ช่องน้อยอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิป unbox นะคะ review ตุ้มหูราคาสิบบาทยี่สิบบาทจาก ช้อปปี้ นะคะว่ามันรอดมันร่วงยังไงซึ่งบอกเลยว่าโดยรวมคือแบบประทับใจมากๆนะคะคือไม่เคยสั่งตุ้มหูจาก ช้อปปี้ มาก่อนแล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกเรารู้สึกว่าเออมันดีมันเลิศนะคะซึ่งอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปช้อปปิ้งกันนะคะเพราะว่า ช้อปปี้ เนี่ยเป็น สถานที่ที่แบบของถูกและดีจริงๆนะคะ ก็มีแค่บางคู่เท่านั้นที่รู้สึกว่าเออไม่ประทับใจนะ ก็แต่ว่าโดยรวมก็คือชอบมาก work มากโอเคมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแนวแนวนี้กันนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบอยากดู unbox สินค้าประเภทไหน product ประเภทไหนมากเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็คือเมนต์มาบอกกันได้เลย หรือว่าอยากดูอะไรอื่นๆ ก็เมนต์มาบอกกันได้เช่นกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ